สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาว YouTube ครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะ วันนี้ก็มารับสมาชิกใหม่ เข้าทีมงานอีกหนึ่งคันครับ นะครับ จะมาเป็นแฝดศรีสะเกษแล้วครับ เดี๋ยวเจอกัน โอ้ ซื้อรถไม่ได้ไปดูรถนะครับ โอนตังค์ให้เขามาเลย ก็พอได้ครับ ยางก็นี่ครับ ยางหล่อดอกมา นี่ครับ ยางหล่อดอกมาเหมือนกัน แชสซีก็มีสนิมครับ มีสนิมแชสซี เห็นไหม มีคราบสนิมนะแชสซี ไม่ไหวเลย ไม่ไหวเลย ไม่ได้ไปดูรถเองนี่ ไม่ไหวเลย <laughs> เพิ่งมาถึงครับ เดินทางมาไกลจากประจวบคีรีขันธ์ แล้วนี่ไปไสต่อพี่
จักแล้ว
ตรงไป บ่ทันมีงาน
รถเจ้าก่อนบ่
แม่น แม่น
จักโล
ก็จากศรีขอมุทุมพรก็ 70 กว่า
ก็สิอยู่นี่แล้วเบิดมื้อน่ะ
บ่
คิดว่านะ ที่แรกเพิ่นให้ผมมารับงานเท่าไหร่บุ
อย่าฟ้าวไปเอาข่อยมาก่อน เดี๋ยวลงมาให้ดูส่งเจสซีครับ เดี๋ยวให้ดูภายนงภายใน โอ้ นี่ก็แตกครับ โอ้ ขาดทุน ขาดทุน ว้าย ตาย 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 โอ้ มีงาใหม่มานำ ป๊าด โอ้ย ถังลม คือคักแท้น้อวันนี้เนาะ ตาย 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 โอ้ น็อตล้อเสีย โอ้ ยางอะยางล้อดอกเลยนี่
ฮะ
โอ้ย ตั๋วข่อยดอกนี่
ฟังนี่ ยางกันดอกเนี่ย
<laughs> บอกไปเสร็จละ อยู่บ้านผมก็มีคันหนึ่งรุ่นนี้
ฮะ
เนี่ย อยู่หน้างานหม่องสิไปย้ายรถนี่แหละ มีคันหนึ่ง เออ สิมาเฮ็ดเป็นคู่แฝดกันนะ เครื่องก็เป็น K13 เหมือนกันครับคันนี้ มา ไปเด้ เขาท่าบ่ ไปเด้ ว่าสิไปส่งคืนเขาแหม ยางก็ยางแล้วดอก คัสซีก็คัสซีมีสนิม ส่งคืนเนาะ ให้โอนเงิน สิได้บอกเขาบ่ต้องแกะโซ่หน้ากันซั่น โอ้ ตาย ซื้อรถหยัง ซื้อรถแนวนี้ ตาย ตาย ตาย
ถ้ามันหนาขึ้นน่ะ สายไฟนี่บ่ติด มันจะรูดไปเลย มันที่นี่คันหนาขึ้น หนาขึ้นตามมันนั่น ก็เลยต้องเอาท้ายขึ้น มันติดอันนี้บ่ได้นะ
ไป คือไปขับลงมา
โอ้ ไปครับ ไปครับ
ปั๊มลมไปถ่ายรถให้
เออ ไปสตาร์ทปั๊มลมขึ้นไอ้เหลิม ข้อยสิถ่ายคลิป ไปปั๊มลมแหม กลัวมันสิเต็ม มันได้ปั๊มขึ้นง่ายๆ ได้ กลัวมันสิขึ้นหัวขึ้นหยังแล้ว ห่วย บันไดมันก็มีตัว ก็หลูลงมาโลด เออ เฮ็ดจะได้ก็ได้ตัวซื้อมาแล้ว โอ้ ดิ เฮ็ดจะได้ก็ได้ตัว รถข่อยแมวว่าซั่น เออ <laughs> โอ้ เบิ่งมีขี้เข็บแมงงอดบ่ทางในนั่น คือคักแท้
ซื้อมาเท่าไหร่เนี่ย
ฮะ ซื้อมา 350,000
โอ้ เพิ่นเมาติตอนขายเจ้าอะ
ฮะ
เพิ่นเมาติตอนขายเจ้า
กะลงกันเหล้าเนาะ กะสิ มันบ่กินกะสิเมาตัวลงกันแหม
เจ้าไปสั่งกิโลขายเจ้า
<laughs>
แม่นบ่ เอาอีหลี บ่แม่นบ่นี่เด้เนี่ย
บ่ทันได้เห็นรถเด้นี่ ใส่คนเขาไปเบิ่งให้
โอ้ย คนไปเบิ่งให้เจ้าก็ดีเนาะ หมู่กันเนี่ย
แม่น อยู่ราชบุรี ห้วย คือสิ
จัก 500,000 นี่มันยังพอซื้อได้เนี่ย
แม่นบ่
ได้อะ
รถแล่นได้จั่งใด๋มันสิได้ขี่หลังกันมา
ฮะ
รถแล่นได้คือได้ขี่หลังกันมา
เอาแต่แล้วมันแล่น มันแค่ต้องมีขึ้นรถผมนะ
<laughs> โอ้ย มี GPS พร้อมตัวนี้ โต กัดแข้ว กัดแข้ว ยกมือไหว้ก่อน เอ้ย ท่าทางแฮงว่ะ
โอ้ย ได้ตื่น
โอ้ เครื่องขึ้นนี่แฮงแท้ เออ เออ เดี๋ยวจัดปั๊มซิ่งให้เฮา เอ้ย
แท็กซี่เจ้าเดี๋ยวมันไม่โกรธได้
ทางแฮง อย่าไม่ได้ย้ายรถอย่างเดียว วันนี้ล็อกงานอย่างเดียวเลย
โจ๊กเหล้าอีหลี
ฮะ
โจ๊กเหล้า
ขึ้นเขาบ่
บ่บ่ย่างเราบ่แพ้
เอ้ย เออว้ายมาตัดกันจ่อโพด นั่งกินข้าวนำกันนี่มาตัดราคากันมาซั่น
โอ้เกียร์ติดดี
ไอ้ เอาจะได้ไอ้ไปตีกล้วยก่อนบ่ โอ้ยรถควนขาวบ่ผ่าน รถมีควน รถยังอีหูมีควน
บ่ได้ย้ายดอกพวกนั้น
<laughs> แต่แก เอาไปต่อหางอู่ปลาเราดีไหมครับเนี่ย ยังไงดี ปลาเหลาว่าไงครับปลาเหลาว่าไงราชาของถูกครับปลาเหลาเจอคันนี้เป็นไง ท่าทางแห้ง นี่มันแห้งเนาะ เสียงเครื่องมา
อีหลงอย่ามาไก่เลย
เออใส่ว่าของแท้เขาอีหลง
เต้าซะ
ทดสอบ เอกสารเขาฝากมาอยู่มันบอก
เออหมอน้ำเครื่องยังยกเลย
มันก็ซื้อเครื่องหม้อน้ำอินเตอร์มาเนาะ ยกแผ่นมาเลย
เด้เท่ๆแล้วมันต้อง
เอ้ย เอาเดี๋ยวเขาไปเฮ็ดทอปูกันบ่ในเมือง
ฮะ
เฮ็ดทอปูกันบ่
อ๋อ
ฮู้
แม่เสียใจการ
โอ้ยยางรอดอก ยางรอดอกอย่าไปบอกดอก
มันมียางระดับอยู่เนี่ย
<laughs> มันบ่มีดอกงอเซลมันเป็นสันละ
เอาไปเฮ็ดยางหนาเลยเลย
<laughs> ว่ายยาง12เซนเนาะ
เออไม่อยากซื้อ ไม่อยากใหม่เลย
อ้าวคนดีเนาะเปลี่ยนยางละขายเลย คนดีเนาะเปลี่ยนยางละขายเลย
เมา
<laughs> เอาเจ้าไปเอาเจ้าว่าหยังหั่นมันลงกันเหล่าเด้นั่น เออ บ่กินก็สิเมาตัว
แต่เราที่เนาะ
<laughs> ดมดมเอามันก็สิเมาตัวลงกันมันแหม่ ถังน้ำมันมัน400ลิตรพุ่น ถังน้ำมันหวะมัน400ลิตรพุ่น
เครื่องเรียนก็
เท่าไหร่เนี่ยเครื่อง
เครื่อง306
อ่า มันรถมันน่ะสภาพดี แต่คนใส่มันบ่รักษาอยู่ได้
เฮ้ยเดี๋ยวเจ้าก็ไปเห็นคู่แฝดมันอยู่หั่นเดี๋ยวยิงไล่สภาพแบบนั้นแหละ โอ้รถควนขาวบ่ผ่าน รถมีควน
รถใส่มันมีควัน
เออ จักแล้ววังม่านบ่มีควนเด้
รถคันฮอดพุ่นมันสิอยู่อยู่ดอกคันปล่อยไหลไปได้น่ะ
มีลมบ่เบิ่งดิเจอ
อยู่
น้องสาเด้ทางหน้า แม่นบ่
โอ้ยทิมแล้ว
เออไอ้
เอ้ย
ไอ้ตอนล้มจะระวังหนามนะเด้อ มันนิ่มในซุ้มนี่น่ะ
เบิ่งบ่ลมยังใส่ได้บ่บ่ลมแหม บ่ลมมันเด้งบ่ นางเบิ่ง โอ้ย มาลงมา
กันเหล่าเราถูกต้อง
บ่กินก็สิมันดมก็สิเมาอยู่ตัว บีบแต่เบิ่งบีบแต่เบิ่ง ห่วย ดังเสยอ่ะ
ขายในราคาล้าน เอามาขัด แท็กซี่ล่างดี
โอ้ย
เลย
ท่าทางไงนะเดี๋ยวนี้ มันติดไหมแล่นลงมาโลด เอาล้อหน้ามาย้อนวิจังเบรก
เอาเลยไอ้เอาเลย มันตกมันตก
ทางกว้างจดว่าสิไปย่านอยู่ ลมเบิดซะเนาะเหยียบดูป่ะนี่
โอ้บ่เบิดเลย
ว้าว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 
เหยียบคาดนี่เหรอคาดไปใส่ โอ้ ถือส่งบ่ดินี่ ตรงไหน
ที่ไม่ได้ห่วงขนาดเลย
มันพวกปรับกระจกไฟฟ้ามันใส่ได้บ่
ไหน ป้าบังจ้ะ
บ่ออก เอออะโต
ได้บ่
เออลบงามไหม โอ้ กระจกพับได้ เลนนี่ใช้ได้บ่นี่ โอ้ ใช้ได้เสย ปรับเลนไฟฟ้าวะ
ฮะ
ปรับเลนไฟฟ้าใช้ได้เสยวะ
ตัวไหน
นี่ไหม นี่เด้ ปรับเลนเนี่ยบ่เนี่ย เขาบ่ได้ไปย่างเอามือ อู้ ภายในก็ยังงามอยู่ตัวนี้ ครบหมดเลย ข่อยขอเบาะซะ เริ่ม เบาะหลังนี่ไหม ให้ข่อยซะ เอา ถุงลมเขาก็เปลี่ยนมาตัวน่ะ โอ้ ตายตาย เอา เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวรอรีวิวอีกทีหนึ่ง